สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิตำส้มตำแซ่บๆสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันแรงงานวันที่1พฤษภาคม แม่ครัวจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะ น้องแตนสาวสวยประจำช่องอีกคนหนึ่ง ตำส้มตำแซ่บๆพี่น้อง อย่าว่าแต่ตำส้มตำเพิ่นเฮ็ดแซ่บสุอย่างเนาะค่ะ หลังจากโขลกพริกกระเทียมแตกแล้วก็เอาน้ำตาลปีบใส่ลงไปค่ะ โขลกน้ำตาลให้แตกพี่น้อง หลังจากนั้นก็ หั่นบักนาวใส่ค่ะ มื้อนี้บักนาวมีน้ำดีคักเนาะใส่ไปแค่หน่อยเดียวก็พอ เดี๋ยวจะส้มเกินไปค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ มื้อนี้ไปตลาดไทยมามะเขือเทศงามค่ะพี่น้อง สดๆจากสวนเนาะเพิ่งมาส่ง สำหรับมะเขือเทศน่ะจะให้รสเปรี้ยวเล็กน้อยเนาะค่ะ แล้วก็รสนัวๆคล้ายๆผงชูรสเนาะ สิช่วยให้อาหารเรา แซ่บขึ้นรสดีขึ้นเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่ปรุงตามใจท่านผู้ชมมักเลยเนาะ
ไปโมงบ้านเฮาหั่นบ่
ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ผงนัว แล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง โขลกมะเขือเทศให้แตก
ซิมมา น้ำคือบ่หลายวะ
หลังจากนั้นก็ชิมเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้นัวแล้วพี่น้องแซ่บคัก
บ่เพิ่มผงชูรสบ่
บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มแล้ว เอาเส้นบักหุ่งลงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตำให้เข้ากันเนาะค่ะ เหยาะให้เข้ากัน เหยาะเส้นบักหุ่งกับเครื่องปรุงให้เข้ากันพี่น้อง ตอนยั่วให้เข้ากันน่ะแอดมินเชื่อว่าหลายๆคนที่เบิ่ง แอบน้ำลายสอเนาะค่ะคิดอยาก ส้มตำครกนี้แซ่บคักเด้อพี่น้อง หลังจากเข้ากันดีแล้วก็เอาสะตอใส่ลงไปค่ะ ถ้ามีกระถินบักกะเสกบ้านเฮาก็ใส่เนาะพี่น้อง ก็จะได้รสชาติบ้านๆของเฮาแซ่บๆ เสร็จแล้วเด้อพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้ว ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Phaka พาแซ่บให้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะที่ตามรับชม ที่เข้ามาให้กำลังใจอยู่เสมอมาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ส้มตำแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟแล้ว